นี่ครับ ได้พระมาหนึ่งชุดครับ วันนี้ผลงานวันนี้นะครับ ก็มีหลวงพ่อกวยทันยุคนะครับ มีของหายากด้วยนี่ หายากสุดๆ เลยนะครับ องค์นี้ อ่ะ นี่นะครับ คนที่แชร์และคอมเมนต์ครับ มีแจกด้วยครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพเนื้อกะไหล่ทองหนึ่งองค์ สภาพคือสวยเดิมดูง่ายครับ แท้ทันท่านนะ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง นี่ แท้ทันท่านครับ มูลค่า 500 ครับ แจกฟรีส่งฟรี นี่ สำหรับท่านที่แชร์และคอมเมนต์ครับ อย่าลืมนะครับ แชร์และคอมเมนต์ครับ โอเค ไปดูพระกันเลยครับ องค์แรก นี่นะครับ เป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับ ปี 15 พิธีจักรพรรดินะครับ ที่เรียกว่าพิธีจักรพรรดิเพราะว่าพิธีใหญ่ เกจิปลุกเสก 109 รูปครับ และในยุคปี 15 นี่มีเกจิเก่งๆ ทั้งนั้นเลย เป็นพระสวยและพิธีดีต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสีๆ นะครับ มีอยู่สามสีตามนี้เลย คือหนึ่งชุดจะมีสามสีแค่นี้เลยนะครับ มีแค่สามสีนี้ เป็นฉากดำ ฉากแดง ฉากเขียวครับ อ่ะ เกจิปลุกเสกเนี่ยครับ มีหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ พ่อแดงเขาบันไดอิฐ พ่อพรหม เกจิปลุกเสก 109 รูปที่ไม่ได้กล่าวอีกเยอะเลยนะครับ แล้วเก่งๆ ดังๆ ทั้งนั้นเลย ก็คือคุณห้อยแค่นี้นะครับ แต่พุทธคุณล้นหลามแน่นอนครับ และเป็นพระที่สร้างเยอะ ราคาเลยไม่แพงนะครับ สร้างเยอะ สร้างเยอะ จำนวนการสร้างเยอะนะครับ ราคาเลยไม่แพง อ่ะ แบ่งบูชาครับ อันนี้นะครับ ปกติผมจะแบ่งอยู่ชิ้นละ 500 ครับ 500 600 ประมาณนี้นะ ถ้าสามชิ้น 1,800 นะครับ แบ่งบูชาไวๆ ครับ หนึ่งชุดนะครับ ยกชุดให้แบ่งให้ชุดเดียวครับ มีชุดเดียว ใครเอา เอาไป 1,000 พอ ชุดนี้เอา 1,000 รวมส่งครับ คือแบ่งแบบไวเลย เอา 1,000 รวมส่งครับ อ่ะ ไปต่อ นี่ พิธีจักรพรรดิ นี่ อันนี้ครับ เป็นหยกแกะสังกัจจายน์นะครับ พิธีจักรพรรดิอีกหนึ่งพิธีเลย ปี 15 เกจิปลุกเสกมากมายนะครับ หลวงพ่อกวย หลวงปู่โต๊ะ วัดพระยุมพีนะครับ เกจิปลุกเสกอีกเยอะเลย อันนี้ออกวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับ เป็นพิมพ์สังกัจจายน์ สังกัจจายน์ก็โภคทรัพย์นะครับ โภคทรัพย์นะ เน้นด้านมีกินมีใช้นะครับ เงินทอง นี่ เป็นเนื้อหยกนะครับพี่ๆ แค่หยกนี้ก็พุทธคุณในตัวแล้วเนาะ ยิ่งถ้าคนจีนจะยิ่งชอบมาก อันนี้นะครับ แบ่งบูชาครับ เอาแค่ 2,900 พอ แบบนี้ 3,500 3,700 ยังไม่แพงเลยพี่ๆ นี่ เอาปู่นาคมั่ง นี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพธิ์หลวงปู่นาควัดระฆัง ปี 2495 นี่ สร้างก่อนปี 2500 นะครับ แล้วรุ่นเนี้ยเป็นพระที่มีมวลสารสายสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหมนะ สายสมเด็จโตอยู่ในนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูถ้าส่องไปจะมีก้อนๆ อยู่ข้างในเนื้อนะครับ เห็นไหม เป็นก้อนๆ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวลองดู เห็นไหม เป็นก้อนๆ มวลสารที่อยู่ในเนื้อนะครับ นั่นแหละครับ เป็นมวลสารเก่า เห็นไหม เนื้อจะต่างกันนะครับ ที่เป็นก้อนๆ เป็นมวลสารของรุ่นนี้ หลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยรวบรวมมวลสารไว้นะครับ ตั้งแต่ ที่พระสมเด็จวัดระฆังยังไม่แพงมาก มวลสารสุดยอดแน่นอน พูดได้เลยว่าเป็นพระหลักพันพุทธคุณหลักล้าน นี่ แล้วองค์นี้คือสวยเดิมสภาพดีแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ อ่ะอันนี้แบ่งบูชาครับเอา1,700พอ เอา1,700พอไวๆมีหนึ่งองค์ครับ ปู่นาคพระหลักพันพุทธคุณหลักล้านนี่เลยครับ ไปต่อ อันนี้ครับเป็นลีลา เป็นพระลีลาวัดรัตนชัยหรือวัดจีนนะครับ ปี18นะพิธีจตุรพิธพรชัย อันนี้มีลงรักปิดทองด้วยนะลงรักดำปิดทองนะครับ อันนี้เนื้อดินปี18พ่อกวยเสกปุตโตเสกครับ นี่อันนี้ครับแบ่งเอา600พอ ลงรักจะเจอน้อยกว่านะครับปกติจะเจอไม่ลงรัก ถ้าลงรักก็เจอน้อยกว่าเอา600พอ และองค์ต่อไปครับนี่ พันลอดเขี้ยวงูแต่เป็นเนื้อดินครับ เจอยากนะครับพระรอดเขี้ยวงูแบบนี้ ปกติจะเจอเป็นพระรอดพิมพ์ทั่วไปจะเจอบ่อยจะเจอเยอะ เยอะกว่านะครับ ที่ว่าผมแจกนะ แต่เนี้ยลอดเขี้ยวงูจะเจอน้อยมากถ้าเป็นพวกน้ำมันก็ มันมีอยู่รุ่นหนึ่งนะเขี้ยวงูแบบนี้เป็นเนื้อปกโพเก้าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผมจะแบ่งอยู่ประมาณ2,000 ถึง 3,000เพราะว่าเนื้อนั้นมันหายากครับ อันเนี้ยพิมพ์เดียวกันแต่เป็นเนื้อดิน ซึ่งดูสภาพดีสวยเห็นไหมปี15ถึงยุคแน่นอน อันนี้ครับแบ่งบูชาไวๆครับ เอา800แล้วกัน เอา800ลงส่ง ไปต่อครับ นี่ครับพระยุคต้นต่ออันนี้ครับพระยุคต้นเป็นพระคงพิมพ์เล็กนะครับ นี่เนื้อดำองค์นี้พิเศษนะครับ อุดกลิ่งลองฟังเสียง อาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าถ้าองค์จริงไปเขย่าจะได้ยินเลยจะรู้สึกเลย มีกลิ่งครับ อุดกลิ่งหายากนะครับ นี่ อันนี้ เป็นแร่นะครับ องค์นี้ผมคือพิเศษนะครับ ก็คือ ส่องดูข้างใต้เนี่ยจะมีแร่ มีพลอยเสกมีแร่นะครับ เห็นไหม มีแร่อยู่นะครับ นะเต็มเลย องค์นี้ถ้าไปดูข้างใต้ฐานนะครับ จะมีแร่เยอะ แบ่งบูชาครับ แบบนี้1,200ก็ไม่แพงนะ มีแร่อย่างนี้นะครับ อุดกลิ่งด้วย เอา900เอา900รวมส่งพอสวยครับใครอยากได้องค์เล็กๆนี่เลย ยุคต้นยุคองค์เล็กๆมาองค์นี้ ก็องค์เล็กเหมือนกันครับ อันนี้เป็นพระรอดมือโตพิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กนะครับ พระรอดมือโตพิมพ์เล็ก เนื้อดินยุคต้น ปี 2500 ครับ สภาพคือสวยเลยนะครับ เป็นพระรอดมือโตพิมพ์เล็กนะพิมพ์จิ๋วนะครับ ยุคต้นปี 2500 องค์นี้ ปกติแล้วพิมพ์ทั่วไปผมจะแบ่งก็ 1,500 1,700นะครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ 2,000 กว่าบาท อันนี้พิมพ์จิ๋วเอา900พอ นี่ พิมพ์เล็กหายากด้วยนะ เอา900ครับ นี่องค์นี้ครับเป็นจันลอย วัดปราสาทบุญวาทปี06ครับ เกจิปลุกเสกมากมายครับหนึ่งนั้นมีหลวงพ่อกวยด้วยพอเงินดอนยี่หอม พอพรมมาช่องแคเกจิปลุกเสกเยอะมากปี06นี้คือปีลึกมากๆเลยครับ ปี06เนี่ยจะเป็นยุคเกจิหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพวกนี้นะครับคือยุคเกจิรุ่นเก่าที่ว่ามี ประวัติหรือพระท่านเนี่ยเล่นแพงๆกันมาปลุกเสกนะครับในรุ่นนี้มวลสารดีด้วยแล้วปลุกเสกนานด้วย คนถึงชอบกันวัดปราสาทนะครับ นี่และอันนี้เป็นพิมพ์จันลอยนะครับหายากพอสมควรนี่ ให้ดูเนื้อตรงนี้จะดูง่าย จะมีแตกลายงาบ้างนะครับนิดหน่อยนี่ แต่พระไม่หักไม่ซ่อมครับถือว่าสมบูรณ์ นี่ นี่พระเดิมๆเลยองค์นี้ แบ่งบูชาครับปกติผมจะแบ่งอยู่ 2,500 ครับต่อองค์ อันนี้สภาพสวยดูง่ายเดิมๆธรรมชาติดูง่ายครับอ่ะองค์นี้เอาไวๆครับองค์นี้ผมได้มาเบา นะได้มาเบาครับแบ่งไวเอา 1,900 พอ ให้องค์เดียว ที่ว่าไม่ถึง 2,000 ให้องค์เดียวเอา 1,900 ครับ องค์ต่อไป นี่ทีเด็ดเลย นี่ครับเป็นทีเด็ดเลยนะครับคือหาโคตรยากและนิยมต้องบอกอย่างนี้ครับหาโคตรยากและนิยมอันนี้นิยมสากลเลยครับนิยมสากลเลย เป็นพระขุนแผน พายคู่หลวงพ่อกวยครับ และที่สำคัญคือ พายคู่เดิมๆเลยไม่ได้ตัดออก ส่วนใหญ่ที่จะเจอหรือที่ผมเคยได้นะจะก็คือตัดแบ่งแล้วนะครับตัดแบ่งแล้วก็เล่นหลายพันนะเล่นกันอยู่ 4-5 ถึง 6,000 นะครับต่อองค์ยัน 7,000 เหลือมีต่อองค์นะ แต่ถ้าเป็นคู่แบบนี้คือมันได้แบบว่าเดิมครบ คราวนี้ก็อยู่ที่สภาพแล้ว อ่ะนี่ครับตัวจริงเสียงจริงหายากครับเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อหน่อย โอ้โห เนื้อโคตรสุดครับพิมพ์นี้หายากจริงครับแล้วยิ่งมาคู่แบบนี้ด้วยยิ่งยากเลย องค์เดียวก็ว่ายากแล้วครับแบบตัดออกนะ อันนี้มาคู่เลยเจอคือต้องสู้ต้องเอาอ่ะ นี่ เพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ได้มาบ่อยๆแบบนี้ เดิมๆไม่ผ่านการใช้งานเลยคือกริปเลยตรงนี้สวยจริงแบ่งบูชา เอา 12,500 ครับ พี่ๆครับยิ่งเดิมยิ่งแพงพระยิ่งเดิมยิ่งสวยยิ่งแพงครับโอเคไปต่อครับชุดสุดท้ายอันนี้แบ่งยกชุดแล้วกันอันนี้เป็นพันลอดเนื้อว่าน108ชนิดครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงปี25อุดกลิ้งนะครับมีกลิ้งด้วยข้างหลังนี่ข้างในจะมีกลิ้งนะครับทั้ง3องค์เลยเป็นเนื้อสีแดงบางคนก็จะมองออกสีชมพูน้อยๆนะครับ มันจะมีสองสีครับสีแดงกับสีดำอันนี้เป็นสีออกชมพู อุดกริ่งทั้ง3องค์เป็นเนื้อว่าน108ครับ นี่ ถ้าใครจะแยกผมแบ่งไวๆแล้วกันองค์ละ400ครับเลือกเลย1 2 3 หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปี 25นะ ก็คือสร้างก่อนคำข้าวคำหมากนะสร้างก่อนคำข้าวคำหมากอีกนะ ถ้ายกหมดสามองค์ครับ เอาไปคุ้มๆครับ เอาไป 900พอ นี่สามองค์เอา 900ครับ บอกเลยไม่เคยแบ่งนะราคานี้ คือได้มาเบาครับ ตอนนี้ก็เลยแบ่งไวๆครับ สามองค์เอา 900ครับ แยกองค์ละ 400 โอเคครับ ใครชอบองค์ไหนนะครับ ทักไลน์นี่ TUNGFC 888นะครับ ก็นี่คือ ID โอเค ใครเพิ่งมาดูคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วย ใครดูมานานแล้วก็ฝากแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะ